สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวค่ะ ข้าวนาปรังพันธุ์ 89 ก็ถือว่า 60 มื้อ 60 มื้อออกรวงเนาะค่ะ 60 วันออกรวง ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลย แต่ว่าอันเฮ็ดบ่แม่นหน้าเขาปานใดเด้อนี่ อันนี้แม่นเขา แม่นฤดูกาลทำนาปี แต่ว่ามาเฮ็ดนาปรัง แต่ว่าเฮาก็ต้องฉีดฮอร์โมนเด้อค่ะ ฉีดฮอร์โมนให้ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ฉีดอันอามูเล่เนาะ อามูเล่ แล้วก็อีหยังก็ ออร์แกนิกพลัสเนาะ แม่นบ่ เฮาก็ฉีดให้คือว่าโอเคอยู่ค่ะ ดูรวงมันค่ะนี่ 60 วันออกรวง 90 วันได้เกี่ยวว่าซั่น นี่ พันธุ์ 89 ตอนนี้เขากำลัง เขาเอิ้นเขากำลังซุ่มเนาะ อีสานบ้านเฮาว่าเขากำลังสิซุ่ม ข้าวกำลังชุม แต่ว่าภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง เขาจั่งซี้ เขาเป็นอิหยัง <laughs> เขาอิหยังก็จั่งซี้ แต่อีสานเฮาเอิ้นเขากำลังชุม ข้าวกำลังชุม กำลังซุม โอ้ อ่อนซ้อน เขา ปื๊ด พี่น้องเบิ่งฮวง ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยค่ะ แต่ว่าต้องฉีดฮอร์โมน ฉีดยาป้องกันแมลง แล้วก็ฉีดอัน พวกอันกันอิหยังล่ะ เชื้อราเนาะ กันเชื้อรา พวกใบเน่า ใบแดง ใบต้นเน่าอิหยัง นี่ล่ะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ร้อน เฮาต้องฉีดอันพวกฮอร์โมนให้เขานำ ให้เขาแบบว่าเขาปรับสภาพบ่ทันจั่งซี้เนาะ ปรับสภาพไม่ทัน เขาก็จะเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นใบขาว